โอ้ยทุกคน ผมกำลังจะทำครอบตีผึ้งหลวง ปรากฏว่ามันแตกรังใส่ ลำเลยดีนี่
เขาอยู่ในหมวกกันนี่
เดี๋ยวจะหาว่ายังขี่โม่เนาะวิ่งหนีจริงมาเป็น10แม่ไหม เฮ้ย วิ่งชนตบเลย เอ๊ะ ดูเถอะ โอ้ยดูเถอะ ครับรังนี้พรานผลก็จะสู้นะครับไม่เปลี่ยนใจด้วยครับตั้งใจว่าจะตีแต่เลขเลยครับถึงมันจะ มีอาการดุก็จะลุยต่อนะครับเอาใจช่วยพรานผลด้วยนะครับพูดผิดพูดถูกเลย
พิษมาดูแล้วครับ
จุดครบครับ ติดไม่ดูเดี๋ยวดูก่อน ทำแบบรีบๆผึ่งต่อยดาทำขบดาเนาะ เอาควันน้ำหนาไปแล้วครับลมไปหารังพอดีเลย เมื่อกี้พวกผมทำคบกันอยู่แถวนี้ดิมันมาเลย นี่เนี่ยเอ็งทำคบอยู่ตรงนี้แถวนี้เนาะเมื่อกี้เนาะนี่รังอยู่นู่นอู้
ผมยังไม่เห็นรังผึ้งเลยนี่ ก็ดุมากรังนี่วิ่งไล่พรานผลกับพรานไก่วิ่งมีชีวิตเลย
มาเด้อแม่ต้องผ่าเครือแล้วน่ะ เฮ้ยบ่เห็นผึ้ง
นี่อยู่นี่
ตรงนี้เลยอ่ะ
นู่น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 เออในต้นบอนนู่น
ผมยังไม่เห็นผึ้งเลยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ผึ้งโดนควันแล้ว
มีคนแล้วใช่ไหมรังสวยไหม
มามันนั่นพอมันโดนควันแล้วก็เงียบแล้ว
หาดู
ไอ้ตัวดุอยู่ไหน
ตัวไหนตัวตูดผมดูดู
ใช่ ไอ้ตัวดุอยู่ไหนครับ
ในคนอ่ะ
นั่นดิอยู่ในกลางวะพัน โอ้ยหัวหน้าบ่ใหญ่ซ้ำ
มันมีหัวหนามต่อ
หัวหน้าลามคอ
ว้ายบ่มีหัวหน้าดิ
โอ้เต็มมือ
นิดนึง หัวหน้าไหมมีไหมน่ะไม่มีเลยได้จักแบนหนึ่งมา เอ้ามันลุมพันไก่แล้ว
เอาเร็วเอาเร็วครับ
นั่นแหละครับตัวดึงเกมครับ
ตัวดึงไล่
เอาตัดเถอะครับตัด
เอ้าไหนมีด
เอาไปต่อไป
นู่นแหละเรามีตัวล่อแล้วครับอยู่ข้างหลังเราพันไก่เป็นตัวล่อครับ ลุมพันไก่ใหญ่เลยว้า
ดูต่อ
ขักเว้ยถึงมันต่อแต่พันไก่เลยมันเขียดไอ้ดู
เอาลงมานี่นะพี่ โอ้
เลยครับ นี่นะ หัวเรานก
เราจะไปทั้งแผ่นหรือว่าจะตัดแยกไหม
ตัดดีกว่าพี่ตัด โอเค
ทีมงานเรากำลัง
จับเสือ
ตัดกับพันขุน
นอนตีครับรังนี่
นั่นใช่ผมนอนพิงฝาเลยนี่ สบายจริงๆเอาสบายจริงๆดิ
ใครไม่เคยเห็นพรานผลตีผึ้งหลวงเห็นยังครับเนี่ยพรานผลนอนตีเลย
ใช่ครับ ดูด้วยนะลังนี่
ใช่
แต่ด้วยคาถาที่ผมมีก็ไม่ต่อนะครับผมปัดไปหาพันไก่หมดละ
ตอดฝนเต็มเลย
นั่นเดี
พรานไก่โดนลุมโอ้เตรียมหมวกเลย
จริงโอ้มันลุมพันไก่คักจริงๆอะน่ะ แปลกเนาะ เอายังว่าแล้วมันลุมคนมีกลิ่นไรครับ
ตรงนี้ครบลูกพี่ไม่มีควันแล้ว
หรือตรงนี้มีคน
นี่
เอายังเอา
ต้องใจเย็นกับตัดยากนิดนึงมัน
ปับปับ
เขาเรียกว่าอะไรมันแสกหวนแสกนี่ โอ้ โอ้เดี๋ยวแล้วก็เอา น้ำก่อนเดี๋ยวมันจะดูดหมด เอามือปัดเลยได้ไหม
ได้ ชัดเลยพี่
แต่ผมนี่คนเดียวครับ ดูครับ ไล่จริงๆครับอยู่กับกล่องผม นะตัวไม่ควรอ่ะ
อุ้ยตัดยากเลยพานไก่เอ้ย
ใช้ว่าหวานหรือเปล่า
มันมีกิ่งหนึ่งอยู่ไอ้นี่
นั่นดิ ตัดยากด้วยนะ
จริงอ่ะทำไมมีชุดป้องกันนี่ไง
เมื่อยน่วม
เรียบร้อย บอกเลยผ่านผลลอยแม่ผมนี่ของลอยหนึ่งเลย
นั่นดิ
โอ้อยู่นานแล้ว
นั่นเลย
ยัง
เอาหมดแล้วครับเสร็จแล้วปันไก่ร้องบอกไวๆหน่อย
ดีแล้ว ตัดไว้ดีลายกันยังเลย
ออกกันครับผม เดี๋ยวไปดูกันข้างล่างครับข้างนอกครับผม
เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อย
ไป โยนนี่ขึ้นไปก่อน
โอ้ทำไมที่ขึ้นได้ครับพานไก่โดนลุมน่วมเลยแป๊บนึงเลยผมจะลื่น โอ้ โอ้ แต่ไม่มีควันอะไรบ้างโอ้นั่นเราพอไม่มีควันตอดมือเลย ผ่านเอาควันให้ผมหน่อย แหมตอดมือผมแล้ว โอเค
เอาออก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 เลย เอาไหลออกนะ
เอาออกแล้ว
เดี๋ยวมันอ่าน
โดนจนได้โดนกับมือ แหมมันมาลุมมาตอนเซ็ตเนาะ
ใช่
วิ่งได้ก็บ่พ้นมันดอก โอ้ แม่ดูมันยังมันมาลุมผมตอนหลัง โอ้ลุมเนาะ
ว่าตั้งนี่
โอ้ หลังนี่ไหม อะไรจะขนาดนี้นี่
หลังหน่อยแต่ว่าโอ้โห
ต่ำๆง่ายๆวะเนี่ย นานๆทีตีผึ่งทำไมเจออย่างนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ดูจริงๆนี่เดินหนีมาจาก200 เมตรแล้วครับถึงเลิกกับผม เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันที่รถครับ ชุดละฮุกหน่อยละครับหลังนี่มันดุนะครับ ดุมากด้วย แต่โดนตอดแม่เดียวครับกับมือ ต้องกันมันตอดไม่เข้าครับมันตอดพยายามตอดหัวแต่เรามีหมวกม่วงป้องกันนะครับ วันนี้ผมเดินสายตี2ลังนะครับนี่ลังแรกนะครับอยู่ต่ำผมจัดการเรียบร้อยละลังที่2เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ดูไหลดูขาวครุ มันตามกินไหลเนาะ
ตอนนาเลยเอ้า
ตอดแล้วน่ะมันจะตอดอีกทีเดียวเอา
ตอนนาเลย
ลังได้อยู่แล้ว2กิโล
ตอนนา
เอาแหม
เอ้าตอนนาเลยเอ้า
นะ
ตอน
ถึงว่า
ไปนี่พี่น้องโอ้ย
ได้จักแบนเนี่ยได้จักแบนหนึ่ง น้ำได้แบนหนึ่ง
เอาไปหนีก่อนครับผม
ลังก็ได้อยู่กิโลหนึ่ง
เดินทางไปรังที่2ครับพี่น้องอยู่บ้านลุงเข้านะครับ FC แจ้งมาครับเขาว่าจะขายครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวตีราคากันนะครับ แก้วเยตี้ครับผมสกินโลโก้ชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับราคา199 บาทส่งฟรีทั่วประเทศครับผมครับติดต่อทักแชทมาได้เลยครับชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับ <laughs> ที่ระลึกจากพรานผลครับผมแก้วเก็บความเย็นครับทีมงานเราไปไหนก็พกพาไปด้วยนะครับช่วยได้เยอะออกแดดร้อนๆนี่ได้กินน้ำเย็นๆก็ชื่นใจไปได้ต่อครับผมครับ
ขาดไม่ได้ครับ
มาถึงแล้วครับเดี๋ยวลงไปดูกันครับ ผึ้งอยู่กอลำไยมั้งถ้าดูในภาพนะครับ กอเตี้ยๆต่ำ
ลำไย
ๆก่อนนี้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวคุยกับเจ้าของบ้านสักครู่เลยครับเด้อ ผึ้งอยู่หลังบ้านครับ อยู่เกาะลำไยต่ำๆครับ ผึ้งอยู่ต้นนี้ครับ ผมมีกินไรมาซะด้วย นี่ไม่กล้าเข้าไปใกล้มากครับผม มีประสบการณ์มาแล้วโอ้นั่นรังอยู่ด้านนู้นครับ โอ้เป็นผึ้งคอนตั้งน้ำหวานจะไม่ค่อยดีครับ มันจะทำหัวหน้าไม่ค่อยใหญ่ครับ เกี่ยวกับกิ่งคอนด้วยนะครับผึ้งนี่ ถ้าคอนต่างๆเนี่ยหัวหน้าไม่ค่อยใหญ่ แต่ไม่แน่บางทีก็ลามคอน โอ้แต่ความรังยาวเมตรกว่าแล้ว หัวหน้านี่ดิ แล้วก็อยู่นานแล้วด้วย เอาเดี๋ยวไปตีราคากันครับผึ้งเก่าแล้วก็คอนตั้งหัวหน้าไม่ค่อยดีครับจากประวัติที่ผมตีมาเมื่อไรนี่เจอคอนตั้งเมื่อไรนี่เลยน้ำไม่ถึงโลเลยบางลัง เดี๋ยวรอยายมาแป๊บหนึ่งนะครับ ยายอยากได้ต่อไล่ลองว่ามาก่อนได้ไหมครับ
โอ้ยอยากได้มากๆแล้วเนาะ <laughs> นี่ดังหรือยังล่ะ
โอ้แมนอยู่แล้วครับ รังน่ะมันเป็นอาจจะเป็นเก๋ครับรังเก๋
นั่นตอนนั้นมันได้ยังเล่น
จ้ะรังเก๋กับพวกผมก็จะไม่ค่อยได้อะไรเลยครับแต่ถ้าเป็นอ่อนขาวสวยนี่พวกผม
ก็เล่นกัน
จะให้ราคาสูงอยู่
ลูกวะ ไอ้ลูกก็ว่ามันยังลังหน่อยไม่ใช่ แม่เคยเห็นอยู่ว่ามัน
จ้ารังอาจจะเก๋แล้ว
เขาตีนลังแต่ ก็จะให้ทลายก็พูดมาก่อนว่าเออขึ้นมา
เอาถ้างั้นเดี๋ยวผมตัดสินใจเลยยายผมให้500ยายไหวไหม
เอาตามที่จะให้
โอเคเนาะ 500เนาะ
ยายไม่เคยว่าหรอกเออ
โอเค 500ก็เสี่ยงอยู่ครับตีราคา500นี่ถือว่าตีบนความเสี่ยงเลยว่าผมจะขาดทุนหรือเปล่าเดี๋ยวทำครบแล้วไปดูกันครับผม
อืม เออ อืมไปดูป่ะ
500ครับพี่น้อง
อืม
500ครับเดี๋ยวจ่ายยายเลย
ให้ยายครับ
มา
เรียกว่าจ่ายก่อนตีครับแบบนี้
เออ
แล้วรอลุ้นกันอีก
ก็คือว่า
กำไรขาดทุนกับช่างมันเนาะ
ทีนึงว่าจะคุ้มไม่คุ้ม
ใช่ครับผมเขาเรียกว่าวัดดวงกันไปเลย
บัดดวงอ่ะ
ดูผึ้งพิษกับขาดทุนดูผึ้งถูกก็ดีไปนะครับแต่ยายพอใจที่ 500นะครับเนาะ
เออ ยายไม่ว่าดอก เออตามที่จะให้เออ
พอได้ค่ามาก
พอได้ค่าน้ำหมาก
ขอบคุณค่ะ
พอได้ค่าหมากค่าภูครับผม
ก็นั่นแหละพ่อได้ราคามาค่ะผู้มากับลูกละ10
ครับ
บาท
ใช่ครับ
จ้า ผึ้งมาอยู่ในสวนครับเอาไว้ไม่ได้หรอกครับต่ำๆยายว่าวันนั้นเกือบชนรังมันยายไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น
ดีนะ
มาเจ็บมุกม่วง
จ้ามัวแต่มุดเก็บมะม่วงด้วยใต้ต้นแม่รังก็อยู่เหนือไปหัวเข็น
เกือบยายเกือบหมุนไปแหละ
ดีครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
แต่ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อยายก็ถือว่าเรามาจัดการอันตรายให้ยายด้วยแล้วก็ ยายก็ได้ตังค์ 500นะยายพอใจนะครับ
ใส่หมวกนะ อยากไป
เรามา
วันนี้ตีดู2รังเลยครับพี่น้องรังนี่ใหญ่กว่ารังแรกนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับผม แต่ก็อยู่ต่ำๆเหมือนเดิมแล้วครับแต่ต่ำๆอย่างนี้พรานผลจัดการได้ครับผมแต่ถ้าปีนต้นไม้สูงๆพรานผลขอบายนะครับ <laughs> พรานผลไม่ชอบปีนต้นไม้สูงครับผมครับเพราะว่ามีประสบการณ์เคยตกต้นไม้ครับเรามันหลอนมันกลัวอยู่ในจิตใจนะครับผมครับเนาะรังต่ำๆอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับผมเดี๋ยวทำครบแป๊บนึงลุยกันรังใหญ่เริ่มเลยนะครับ ตรงจุดครบเข้าไปครับอย่าเข้าใกล้มากเพราะรังต่ำๆแล้วก็เรามีกินไรนะครับ จุดครบทุกคนครับรังอยู่ต่ำ แต่ผมก็จะนำหน้าไป มาเด้อ
เอาใส่ควนครับผม มันไล่มันไล่
โอ้มีหมดแดงด้วยอ่ะ
พี่ชอบไหม
ท่าน
ครับ
ผมจะขึ้น
อ้าว
เอาเลยมาโอ้ยคุณสูงมากเลย โอ้ยหัวชนรังแล้ว ขึ้นแป๊บเดียวหัวชนรัง
สักครู่ครับเดี๋ยวขึ้นไปช่วยอีกฝั่งนึง
เอารังพอได้พี่เนาะ
ใช่ครับ
พอได้
แจมถอดไป
ถอดแต่ก็ยังพอเป็นริ้วริ้ว หัวหน้าได้สักขวดไหมเนาะครับพี่น้อง ผึ้งคอนตั้งเป็นนี่แหละครับไม่ค่อยมีน้ำดอก เอาลังครับผมน่าจะเสมอทุนนะครับลังนี่ น่าจะเสมอตัวเนาะไก่เนาะ
ใช่ใช่
น้ำพอได้จะขวดอยู่มั้งเนาะ
ได้ครับขวดนึง
โอ้สุดยอดครับ มาขอตัดนะครับมีดนะครับ โอ้ผู้ช่วยเราสุดยอดพันแอดครับผมพันไก่เป็นไงครับ
น้ำครับผม
ได้ประมาณขวดหนึ่ง
เล็มได้อยู่ครับ เดี๋ยวล้างถอด2-3 รอบแล้ว
ผึ้งโดนควันแล้วใช้มือปัดได้นะครับ เริ่มตอม เริ่มตอดกันไหม เริ่มตอดมือเลย เริ่มตอดแล้ว ให้มันตอดได้
น้ำไหลโจ๊กเลยครับ
ผม เกสรครับ เกสรวางไว้ก่อน โดนต่อยมือไปแล้วหนึ่งแม่
โดนเหมือนกันเนี่ย
โดน เอาไล่ออกก่อน
สาว
อะไรนะ
โดนเลย
โอ้หนึ่งแม่แล้วครับพี่น้อง
ลูกคนละฝั่งโดนคนละตัวเลย
รับมานานครับ
โอ้อะไรห้องนุ่มเลยตัดหัวผมแล้ว
เอารีบ
ตัดหัวน้ำครับ
น้ำเหนียวเหนียว
เลย
ไหนจะได้เนาะจักละไอ้ขวดหนึ่งเนี่ย
ตัดถึงไหมนอกไป
อาจจะได้นะ
โอ้พี่มาผมตัดทีนี้ให้ข้างบนนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจิต ข้างบนเลยเด้อ ล็อกบนเลยครับ เอา
ทำน้ำตกไหมอันนี้
อันนี้ถ้าได้ขวดหนึ่งก็
เรียบร้
รออีก
อย
เดี๋ยวบนอีกพี่
จ้ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเคใส่ถุงก่อน
อึ๊บ เรียบร้อย
นี่ถ้าได้ขวดหนึ่งก็
อึ๊บโอ้โห
ประมาณ 400ครับ
น้ำหวานน้ำหวาน
400 ครับ
โอ้ได้อยู่ขวดหนึ่งครับขวด
ล้างนี่ก็
น้ำหวานน้ำหวาน
หนึ่งขวดกว่า
จักโลนึง
น้ำหวานน้ำหวาน
เอาเก็บน้ำหวานยืนลงให้พานไก่ครับ
เอา มา
โอ้ยน้ำหวานหอมดี
ปล่อยครับ
ครับ
จับแล้ว
ปัดแม่ทางนี้เลย ตัดหลัง ทางพี่
โอ้ลุมไหมลุมแล้วลุมหัวแล้ว
โอ้ข้างหลังพันผลครับ เต็มเลยโอ้เต็มหัวเลยครับ หัวพันผลเลยครับ
เฮ้ย
หลังนี้ก็200แม่เหมือนเดิมครับ
โอ้ ลงไปเลยปะ
โอ้สุดยอด โอ้ย ลงครับ
อยู่น้ำไม่ได้ดอกเดี๋ยวลุม แอด
ยอดเลย
ไปพี่น้องลงถึงลุมแล้วครับ
ไปเบรกครับหลังนี้ ยังไล่เหมือนเดิมครับ
ไล่ถึงช่วงนี้ฝนลง ถึงช่วงนี้ฝนลงเชิงไล่ครับ
ได้เหมือนเดิม
แบกออกเลย <laughs> แบกออกเลย ลังพอได้เนาะ
ได้
ผมตัดทางลังมาเลย <laughs> เพราะว่ามันเริ่มตอดเนาะเดี๋ยวไปตัดกัน รถเรา ว่าได้ตะกร้ามาไหมมัน
ตัดที่มันแตกเลยอะไรพี่ตรงนั้นมันแตก เดี๋ยวเวลานั้นไปตัดขายอยู่ก่อน
ประมาณชิ้นละ5 ขีดไหม <laughs> โอ้โหลังชิ้น
มา 1,000
ก็ถือว่างามนะครับท้ายลัง ก็ได้
เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับวันนี้
ทุกลังโดนฝนช่วงนี้
ถึงโดนฝนทุกลังเลยตั้งแต่เมืองคงมาแล้ว
ดีไม่ค่อยโจมตีมือมันโจมตีหัวที่นี่มันกระตอบไม่เข้าแต่ถ้าก็มือเดี๋ยวว่าโดน
แต่ถ้าตัวเองขาเองโดนกดลงกับโดนคือกันหมด
เรียบร้อย พี่น้อง คุยพี่น้องน้ำได้อยู่ด้วยโลนิดๆนะครับอาจจะถึงโล3นะครับโล3ก็ได้ประมาณขวดหนึ่งพอดีครับผมครับ ลังไหนประมาณสัก ลังก็ประมาณ2 โลครับ
2 โลกว่า
ได้อยู่นะโอเคครับก็ถือว่าเสมอทุนนะมั้งเนาะผลงานวันนี้ครับพี่น้อง2ลังเนาะครับเนาะน้ำหวานพอได้ครับลังหนึ่งซื้อลังหนึ่งตีแบ่ง FC ครับแต่ FC จะเอาลังนะครับแบ่งลังไปปิ้งกินสักหน่อยครับลังแรกส่วนลัง2นี่ผมซื้อต้นตำๆครับถึงจะกล้าขึ้นครับพี่น้องถ้ามีตำๆแบบนี้ให้พรานผลได้ตีก็เดี๋ยวพรานผลจะตีให้ชมเรื่อยๆนะครับฝากกดติดตามไว้ครับพี่น้องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งเนาะทีมงานเราด้วยนะครับเป็นผู้ช่วยอยู่เบื้องหลังก็ช่วยได้เยอะเลยครับผมพานแอดครับจากช่องวันหยุดหาอยู่กินครับอีกคนนึงครับที่ขาดไม่ได้เลยพานมืออาชีพของเราครับพานไก่จากช่องไก่ก็น่ากินนะครับวันนี้หลังตามๆให้เป็นผมแสดงไปก่อนนะครับหลังไหนสูงๆก็เป็นถึงมือพานไก่นะครับผม <laughs> ฝากกดติดตามไว้ครับไก่ก็น่ากินนะครับวันหยุดหาอยู่กินชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับทีมงานสามพานของเราไปไหนไปกันสนุกแน่นอนครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ